ทารกมีอาการผิดปกติแบบนี้ที่ควรจะพาลูกพบแพทย์ทันที สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงอาการผิดปกติที่คุณพ่อคุณแม่เมื่อเห็นแล้ว จะต้องรีบพาทารกช่วงแรกเกิดเนี่ยพบคุณหมอทันที เพราะหากอาจรอช้าอาจจะเป็นอันตรายได้ อาการแรกเลยนะคะ ก็คืออาการตัวเหลืองค่ะ คุณพ่อคุณแม่ อาการตัวเหลืองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพบได้ในเด็กช่วงแรกเกิดนะคะอาจจะ 2-3 วันแรกหลังที่ทารกเกิดมาอาจจะมีการตัวเหลืองบ้าง อันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะ เพราะว่าการทำงานของตับลูกเนี่ยยังทำงานได้ไม่เต็มที่ได้ไม่สมบูรณ์ ก็จะมีภาวะเหลือง แต่หากผ่านไป 1 สัปดาห์แล้ว อาการตาเหลืองตัวเหลืองนะคะ หรือว่าเหลืองทั้งตัวเหลืองทั้งใบหน้ายังมีอยู่หรือว่ามีอาการเหลืองเพิ่มมากขึ้น อันนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องรีบพาคุณหมอรีบพาลูกพบคุณหมอนะคะ เพราะอาจจะส่งผลอันตรายต่อสมองของทารกได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่หมั่นสังเกตอาการเหลืองของลูกอยู่บ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะในช่วง 1 เดือนแรกเกิดค่ะ อาการที่2นะคะที่ควรจะรีบพบคุณหมอทันทีหากลูกมีอาการเหล่านี้ก็คือภาวะท้องเสียนะคะ การท้องเสียก็คือการที่เด็กถ่ายเป็นมูกปนเลือด มีร่างกายที่เหนื่อยเพลียนะคะ ซึมลงอาจจะมีไข้ร่วมด้วยอาจจะเกิดจากการติดเชื้อไม่ว่าจะเชื้อไวรัสหรือว่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้อาจจะเจอได้ แต่การที่ลูกของคุณแม่ในช่วง 1 เดือนแรกนะคะ กินนมแม่ 100% แล้วมีอาการถ่ายบ่อย อันนี้อาจจะไม่ใช่อาการที่ภาวะท้องเสีย อาจจะเกิดจากนมแม่เป็นนมส่วนหน้า มีน้ำตาลแลคโตสที่เยอะก็ไปกระตุ้นลำไส้ให้ลูกถ่าย อันนี้ไม่ได้เรียกว่าอาการท้องเสียแต่อย่างใด อาการท้องเสียส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากคุณแม่นะที่รับประทานอาหารรสจัดและทานอาหารแสลงนี่อาจจะส่งผลต่อน้ำนมทำให้ลูกมีอาการท้องเสียได้ ซึ่งอาการลูกของเราจะเหนื่อยเพลียซึมลง หรือเด็กที่กินนมผสมนะคะจากขวดอาจจะเกิดจากการชงนมหรือการนึ่งอุปกรณ์นะในการชงนมไม่ถูกไม่สะอาด ก็ทำให้ท้องเสียได้ หากทารกมีอาการท้องเสีย ควรที่จะรีบพบคุณหมอทันที เพราะลูกอาจจะช็อกนะคะจากการขาดสารน้ำสารอาหารในร่างกายได้ อาการที่3นะคะก็คืออาการไข้สูงนะคะคำว่าสูงคือเด็กถ้ามากกว่า 38 องศาเซลเซียสขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าสูงแล้วคุณพ่อคุณแม่เฝ้าระมัดระวังนะเด็กอาจจะเกิดภาวะชักจากการมีไข้สูงได้ ยิ่งถ้าไข้สูงนะแล้วเด็กมีการซึมลงนะคะหายใจหอบเร็วอกบุ๋มอันนี้ต้องรีบพาลูกพบคุณหมอโดยเร็วนะคะลูกอาจจะมีภาวะช็อกหรือเสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ อาการที่4นะคะก็คือภาวะชักนะคะชักไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่จากไข้สูงแล้วชักหรือชักโดยไม่มีสาเหตุใดๆต้องรีบพาลูกพบคุณหมอนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้มีผลต่อระบบสมองของลูกได้อาจจะเกิดจากระบบประสาทหรือระบบสมองเพราะฉะนั้นหากลูกชักโดยที่ไม่ทราบสาเหตุต้องรีบพาลูกพบคุณหมอค่ะสำหรับอาการที่5นะคะก็คืออาการเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจหรือว่าโรคหัวใจซึ่งเด็กจะมีอาการซึมลงเหนื่อยเพลียดูดนมน้อยลงนะคะหายใจอกบุ๋มบางคนมีริมฝีปากเขียวปลายมือปลายเท้าเขียวร่วมด้วยอันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบหัวใจระบบไหลเวียนเลือดของลูกอาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นหากลูกกินนมแล้วมีการหอบเหนื่อยมากมีปากเขียวปลายมือปลายเท้าเขียวร่วมด้วยนะคะหน้าอกบุ๋มลึกอันนี้ต้องรีบพาลูกพบคุณหมอทันทีเพราะหากช้าอาจจะเป็นอันตรายกับชีวิตของลูกได้เพราะฉะนั้น5อาการนะคะสำหรับเด็กแรกเกิดที่คุณพ่อคุณแม่สังเกตได้ที่โค้ชพูดไปเมื่อกี้หากมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยต้องรีบพาลูกพบคุณหมอทันทีอย่าช้านะคะเพราะเด็กยังมี ภูมิต้านทานที่ต่ำนะคะ ร่างกายยังเล็กมากตัวเล็กมากเกิดภาวะอันตรายได้ง่ายกับลูกนั่นเองค่ะนี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ